สวัสดีทักทายค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ถ้าชาวครีเอเตอร์คนไหนที่แบบผ่านเครื่องมือการสร้างรายได้แล้วหรือว่ายังไม่ผ่านเครื่องมือนะคะ มาฟังทางนี้ค่ะเพราะว่าเรามีอะไรจะพูดให้ฟังเยอะเลยแบบ คือถ้าใครลงเอฟเฟกต์นะคะ อย่างอย่างเช่นเอฟเฟกต์หน้านี้ก็ธรรมดาอยู่ แต่ว่าถ้าเอฟเฟกต์ที่ที่มีหนวดมีมีเขา มีหมวก มีแว่นตาอะไรอย่างนี้นะ เอฟเฟกต์ที่มีแว่นตา มีหมวก มีอะไร มีเสริมอะไรหลายอย่างนี้ ไม่ไม่ใช่นะคะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อทำเพื่อติดลิขสิทธิ์นะคะเพื่อนๆ ยังไงก็อย่าอย่าเอาลงคลิปเด็ดขาด ถ้าถ้าติดลำโพงแดงก็ก็ลบออกไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่าเราจะได้เครื่องมือเราเราจะได้ผ่านดี ผ่านเร็วแล้วก็การสร้างรายได้ของเราก็จะดีขึ้น และอีกอย่างหนึ่งเหรียญก็จะวิ่งดีด้วยค่ะ เราพูดแบบเรื่องจริงประสบการณ์มาแล้วค่ะ เราลบคลิปนั้นออกแล้วไม่ได้เสียดายเลย ก็อย่างอย่างเช่นการแห่บุญงานบุญต่างๆ มีนักร้องมีเสียงเพลงกำลังร้องบนรถแห่หรืออะไรอย่างนี้นะ พยายามลงคลิปสั้นนะ ที่รถแห่นะ ลงคลิปสั้น เจ็ด วินาทีหรือ แปด วิพอ เพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลยที่นักร้องเราได้ยินเสียงเห็นคนเต้นเยอะๆแบบนี้ บางทีก็ติดติดเหลืองเลยติดแดงเลยนะคะ ก็ก็ขอเตือนบอกเพื่อนๆไว้ ถ้าถ้ามีเสียงเพลงขอขอให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ถ้ายาวนะ แต่ถ้าเราทำเป็นคลิปสั้นก็คือ เจ็ด วิพอแค่นั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าเราเป็นเครื่องมือติดเอฟเฟกต์แล้วเสร็จแล้วใครใครที่เปิดโหมดมืออาชีพมาแล้วเราก็พยายามไปโพสต์เยอะๆนะ โพสต์ให้เยอะนะ นี่เตือนเราพูดทุกคนเขาต้องพูดแบบนี้ ช่องใหญ่เขาก็พูดแบบนี้แหละ คือต้องโพสต์โพสต์ประจำสม่ำเสมอดีที่สุด แต่ถ้าอยากตอนนี้เหรียญลดลงหรือหรือไม่ก็การมีส่วนร่วมลดลงอ่ะ เปิดค่าการมองเห็นลดลงอะไรต่างๆแบบนี้ เราต้องพยายามโพสต์ให้เยอะนะคะ เพราะว่าช่องใหญ่รู้ไหมว่าเขาโพสต์วันละเท่าไหร่ สามสิบสี่สิบ คลิปเลยค่ะ แล้วเราช่องน้อยๆน่ะ ไม่ต้องกลัวตีมือค่ะ เขาไม่ได้นั้นเราหลกบล็อกเราหรอกไม่ เขาไม่ได้ว่าว่าเราโพสต์เยอะ เขาไม่มีข้อห้ามตรงนั้นเลยค่ะ เราโพสต์ไปเลยค่ะ ช่องใหญ่เขาก็โพสต์เยอะอย่างนั้นแหละ คนถึงได้ดันมาที่หน้าฟีดเราน่ะ ช่องใหญ่บางคนเขาบอกว่าโพสต์แค่ห้าหกคลิปเอง ไอ้นั่นเขาเขาดังมากแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์แล้ว ถ้างั้นคลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ